สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2MPOS นะครับ คลิปนี้ก็จะมาดูหน้าจอลูกค้านะครับ หน้าจอแสดงรายการ สินค้าที่ลูกค้าซื้อนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถต่อจอที่2นะจอ LCD กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กออกไปได้เลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัว นี้ล่าสุดก็จะแสดงนะแสดงส่วนลดแสดงราคาปกติได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยอดก่อนที่จะลดแล้วก็ส่วนลดทั้งหมดเลยนะครับ จะแสดงหรือนะฮะสามารถตั้งค่านะครับ ตัวนี้ ใส่รูปภาพได้ 5 รูปภาพแล้วก็เป็น slide ได้ด้วยนะครับ ตั้งเวลา ความเร็วความช้าได้นะก็คือมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ก็ใส่ความสูงของรูปภาพได้นะครับ ในกรณีที่หน้าจอสูงๆแล้วก็ตัวนี้ช่องตัวนี้ก็คือกล่องแสดงรายการสินค้าก็ยืดหดได้นะฮะใส่เลขตัวนี้เข้าไป แล้วก็เวลาการเปลี่ยนภาพตรงนี้ก็ใส่อันนี้คือ 1 วินาทีนะครับ ถ้าเราใส่ 5 วิใช่ไหมครับ รูปภาพ ก็ใส่ได้ 5 รูปนะครับ ใส่ได้ 5 รูป ปึ๊บเข้าไปนะฮะ นี่ความสูง ตัวนี้แสดงราคาต่อหน่วยก็คือตัวนี้นะครับ แถวนี้ จะเอาออกก็คือไม่แสดงก็ได้นะครับ ส่วน แสดงตัวเลขที่เป็นราคาปกติและส่วนลดก็คือตัวสีเขียวๆกับติดลบเนี่ย เราไม่แสดงก็ได้นะ ถ้าแสดงก็จะเป็นละเอียดหน่อยกดปุ๊บ เห็นไหมมันจะหายไป แล้วเราก็ลองกดขายดูนะครับ ส่วนภาพก็เคลื่อนไหว นะครับ สลับไปสลับมานะครับ ก็ถ้าไม่ใส่รูปภาพนี้นะฮะสามารถใส่วิดีโอก็ได้นะครับวิดีโอจะอยู่ในตัวโปรแกรมในหน้าแอดมินนะครับ หรือใส่รูปภาพของ ถ้าไม่ใส่วิดีโอไม่ใส่ภาพนี้ก็อยากจะแสดงภาพของสินค้าเลยก็ได้นะครับ โดยการไม่ใส่ภาพพวกนี้แล้วก็ไม่ใส่วิดีโอ แล้วก็ ภาพอันนี้ก็จะแสดงขึ้นมา ภาพสินค้าจะแสดงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตั้งค่าได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรับเงินให้ดู1700โอเค ก็จะมี เงินทอนขึ้นมาให้ลูกค้าเห็นว่า ลูกค้าจะได้เงินทอนเท่าไหร่นะครับ โอเค สวัสดีครับ C2M POS ครับผม